สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่ 28 เดือนสิงหาคมปี 2023 นะครับ เมื่อวานนี้มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดในพื้นที่เขตมันดาเลียกองกำลังทหารมินลายพร้อมกับตำรวจอีกหลายนายมาตั้งด่านตรวจค้นพี่น้องประชาชนอยู่ในพื้นที่ ตั้งแต่วันที่ 26 ที่ผ่านมาพี่น้องชาวบ้านบอกกับผู้สื่อข่าวว่ากองกำลังทหารมิลายกลุ่มนี้มีกันประมาณ 30 นายมาตั้งด่านตรวจค้นที่พี่น้องชาวบ้านขับรถไปมาตามท้องถนนต่างๆเวลาไม่ให้เงินกับพวกมินองลายก็จะไม่ให้ผ่านเส้นทางนี้นะครับไล่พี่น้องประชาชนให้กลับไปอยู่ที่เดิมนะครับไม่ยอมให้พี่น้องชาวบ้านขับรถไปมาตามท้องถนนเส้นนี้ตั้งแต่วันที่ 26 ที่ผ่านมากลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่มPDFท้องถิ่นได้ยินข่าวว่ากองกำลังทหารมินองลายกำลังไถ่ทรัพย์สินพี่น้องประชาชนที่ขับรถไปมาอยู่ในพื้นที่น้องๆเยาวชนมีกันประมาณ 6 คนใช้รถจักรยานยนต์ประมาณ 3 คัน พร้อมกับอาวุธครบมือเข้าไปที่ด่านตรวจค้นพวกมินองลายนะครับในช่วงเวลาบ่าย 2 กว่าๆกลุ่มน้องๆเยาวชนใช้ปืนยิงกระหน่ำใส่ด่านตรวจค้นพวกมินองลายทำให้ตำรวจมินองลายได้รับบาดเจ็บไป1นายแล้วเสียชีวิตไปอีก1นายกลุ่มน้องๆเยาวชนยึดอาวุธปืนกองกำลังทหารมินองลายได้อีก1กระบอกนะครับหลังจากนั้นกลุ่มน้องๆเยาวชนยิงปืนข่มขู่พวกมินองลายที่มาตั้งด่านอยู่ในพื้นที่นะครับน้องๆเยาวชนมีกันแค่6คนใช้ปืน M16 ยิงเข้าใส่นะครับทำให้ทหารมินองลายแตกตื่นกันเกิดขึ้นในเขตมันตะเลียใกล้กับตำบลปะจินนะครับกองกำลังทหารมินองลายอาจจะไม่รู้ว่ามีกลุ่มปกป้องประชาชนอยู่ในพื้นที่ก็เลยมาตั้งด่านตั้งแต่วันที่ 26 ที่ผ่านมาจนถึงเมื่อวานนี้วันที่ 27 กลุ่มน้องๆเยาวชนใช้ปืน M16 ยิงกระหน่ำใส่ทำให้ได้รับบาดเจ็บกันเกิดขึ้นในพื้นที่เขตมันตะเลียนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่ทางรัฐฉานภาคเหนือใกล้กับเขตเมืองลาเซียวนะครับกองกำลังทหารมินองลายกับทหารTNLAมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดเกือบทั้งวันวันนี้วันที่ 28 นะครับตั้งแต่ 7 โมงเช้า ทหารมินองลายใช้ปืนใหญ่ยิงใส่ฐานทหารTNLAที่มาตั้งอยู่ตามเนินดอยต่างๆ พี่น้องชาวบ้านบอกกับผู้สื่อข่าวว่าได้ยินเสียงปืนใหญ่กองกำลังทหารมินองลายทุกๆ 10 นาที ก็ยิงปืนใหญ่ใส่ฐานทหารTNLAอยู่ตลอดเวลาตอนนี้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านประลองต้องอพยพหนีออกไปจากพื้นที่นะครับ ทหารมินอไลอยู่ภาคพื้นดินใช้ปืนใหญ่ยิงใส่ฐานทหาร TNLA ที่มีอยู่ตามเนินดอยทางเหนือของเมืองลาเซียวนะครับทหารมินอไลกลุ่มนี้มีกันจำนวนมากพร้อมกับปืนใหญ่เข้าไปในพื้นที่นะครับแต่ทหาร TNLA ก็ใช้ปืนใหญ่ยิงตอบโต้กันไปมาอยู่ในพื้นที่แต่ยังไม่ทราบว่าฝ่ายไหนได้รับบาดเจ็บกันเกิดขึ้นนะครับคนที่ได้รับบาดเจ็บก็เป็นพี่น้องชาวบ้านนะครับอยู่ตรงกลางบางครั้งปืนใหญ่อาจจะพลาดเป้าแล้วไปตกใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนทำให้มีไฟไหม้เกิดขึ้นทางเหนือของเมืองลาเซียวนะครับทุกๆ10 นาทีทหารมินไลก็ใช้ปืนใหญ่ยิงข่มขู่ทหาร TNLA อยู่ในพื้นที่นะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่ภาคสกายนะครับนี่ก็มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดเมื่อวานนี้กองกำลังทหารมินไลเข้าไปลาดตระเวนอยู่ในพื้นที่เขตเมืองเยอูอยู่ระหว่างกลางเมืองเนปายินนะครับกองกำลังทหารมินไลกลุ่มนี้มีกันเกือบ40 นายเดินเท้าไปตามเส้นทางเพื่อจะเข้าไปหาพี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านต่างๆนะครับแต่พี่น้องชาวบ้านรู้ข่าวว่ากองกำลังทหารมินไลกำลังจะเข้ามาในหมู่บ้านต้องอพยพหนีกันทันทีนะครับ ประมาณ 1,000 กว่าคนพี่น้องชาวบ้านต้องมานอนอยู่ตามทุ่งนาตามเส้นทางต่างๆกองกำลังทหารมินไลกลุ่มนี้ข่มขู่ข่มเหงพี่น้องชาวบ้านอยู่ในพื้นที่นะครับตอนนี้พี่น้องประชาชนไม่กล้าอยู่ในหมู่บ้านต้องไปนอนอยู่ตามทุ่งนาตามป่าตามเขาเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับ หลังจากนั้นกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่มPDFท้องถิ่นไปโจมตีกองกำลังทหารมินไลออกมาจากหมู่บ้านกลุ่มน้องๆเยาวชนใช้ปืนเล็กปืนน้อยยิงเข้าถล่มใส่ทำให้ทหารมินไลได้รับบาดเจ็บกันเกิดขึ้นแล้วกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่มPDFท้องถิ่นยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเสียชีวิตไปกี่นายนะครับ
ကောင်းတာလားနော်ကောင်း တာ
มีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณ 30 นาทีทหารมินไลต้องวิ่งหนีเข้าไปในป่านะครับตอนนี้กลุ่มน้องๆเยาวชน
ကောင်းတာလား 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 ကောင်းတာလားနော်ကောင်း တာလားနော်
มารวมกลุ่มกันใช้โดรน
ရဘူးစီ ကောင်းတာလား
เพื่อตามล่าทหารมินไลกลุ่มนี้ที่เข้ามาทำร้ายพี่น้องประชาชนอยู่ในพื้นที่เขตเมืองเยอูนะครับ
ရအဲ့ ကောင်းတာလဲ ဖဲကောင်းတာလဲ အဲ့ ခုနအိမ် နဲ့ဖဲအိမ် နဲ့
นี่ก็มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนะครับกองกำลังทหารมินไล
ရပြူ အိမ်နဲ့ထဲလို့ခုန အဲ့ စကန် ဘေးကအိမ် စကန် ဘေးကအိမ်နဲ့ ကောင်းတာ လားညာ
เวลาเข้ามาในพื้นที่มาล่าตะเวนเวลาไปเจอใส่พี่น้องประชาชน
ဂျီသွေး
หรือเป็นผู้หญิงอายุ 20 หรือ
ချက် အဲ့ စကန်ဘေး
18 นี้กองกำลังทหารมินไลจะมาขืนใจอยู่บ่อยครั้งนะครับทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อยู่กันอย่างลำบากนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่มPDFท้องถิ่นบางพื้นที่เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านไม่ทันนะครับทำให้พี่น้องประชาชนเสียชีวิตอยู่บ่อยครั้ง ทหารมินอ่องไลงเริ่มจะเข้ามาตรวจค้นอย่างหนักในเขตเมืองเยอูนะครับ ทหารประมาณ 200 นาย แยกกันเป็น 4 กลุ่มนะครับ เข้าไปตรวจค้นตามหมู่บ้านต่างๆ เพื่อไม่ให้พี่น้องชาวบ้านได้ช่วยเหลือกลุ่มปกป้องประชาชนนะครับ ตอนนี้หลายพื้นที่หมู่บ้านเล็กหมู่บ้านน้อยกองกำลังทหารมินอ่องไลงตรวจค้นอย่างหนัก แล้วขับไล่พี่น้องชาวบ้านให้เข้าไปอยู่ในเมืองนะครับ หลายพื้นที่หลายหมู่บ้านตอนนี้เป็นบ้านร้างไปหมดนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่มะกวยดิวิชั่นนะครับ อยู่ทางตะวันออกของภาคสะกาย กองกำลังทหารมินอ่องไลงร่วมกับกลุ่มปิวซอตินเข้ามากันมีรถขบวนประมาณ 7 คัน ทหารเกือบ 70 นาย ขนอาวุธอาหารการกินเข้ามาในพื้นที่นะครับ แล้วกลุ่มปกป้องประชาชนกับกลุ่ม PDF ท้องถิ่น ไปวางทุ่นระเบิดไว้ข้างทาง หลังจากนั้นกลุ่มปกป้องประชาชนจุดชนวนระเบิด ทำให้รถขบวนทหารมินอ่องไลงได้รับความเสียหายไป 1 คัน อีก 6 คันหลบหนีไปได้ แล้วกลุ่มปกป้องประชาชนเข้าไปยึดรถทหารมินอ่องไลงได้อีก 1 คันนะครับ มีข้าวสารอยู่ในรถพร้อมกับอาวุธปืนหลายสิบกระบอก แล้วทหารมินอ่องไลงเสียชีวิตอยู่ในรถประมาณ 3 นาย อีก 6 คันหลบหนีออกไปจากพื้นที่ได้นะครับ ไม่กล้าจอดรถสู้กับกลุ่มปกป้องประชาชน ที่ดักซุ่มโจมตีอยู่ข้างทางนะครับ เนื่องจากน้องๆเยาวชนมีกันหลายกลุ่มนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งใช้โดรนเข้าโจมตี อีกกลุ่มหนึ่งอยู่ภาคพื้นดิน อีกกลุ่มหนึ่งไปวางทุ่นระเบิดไว้นะครับ ทำให้กองกำลังทหารมินอ่องไลงหวาดกลัวกันเกิดขึ้น แล้วขับรถหนีเข้าไปในพื้นที่มะกวยดิวิชั่นนะครับ ตอนนี้น้องๆเยาวชนยึดอาวุธปืนกองกำลังทหารมินอ่องไลงประมาณ 10 กระบอก พร้อมกับข้าวสารอีกหลายสิบถุงด้วยกันนะครับพี่น้อง ยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ